สวัสดีค่ะ เซลล์กิ๊กนิสสันโปรดักต์จีเนียสค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยู่กับกิ๊กแล้วก็ข้างๆกิ๊กเลยคือ Nissan X-Trail e-Power e-4ORCE ค่ะ เป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะคะ วันนี้เป็นรถของลูกค้าค่ะ ที่ลูกค้าจะมารับรถค่ะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าดูรีวิวมาหลายสีมาก เพราะว่า X-Trail เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ แต่ก็มาจบที่สีขาวล้วนนั่นเองนะคะ และถ้าใครที่กำลังมองหารถอยากเป็นเจ้าของแล้ววันนี้นะคะ ต้องย้ำเลยว่าสีขาวล้วน สีดำสีเทานะคะ มีพร้อมส่งมอบนะคะ เพียงทักหากิ๊กนะคะ ก่อนอื่นกิ๊กขอเล่านิดนึงว่าระบบขับเคลื่อนของตัวนี้เป็นยังไงนะคะ รุ่นนี้นะคะ X-Trail e-Power e-4ORCE นะคะ มาพร้อมระบบ e-Power นะคะ ก็คือขับเคลื่อนแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้านั่นเอง ที่มีเครื่องยนต์เอาไว้คอยปั่นไฟนะคะ แล้วก็จะพ่วงมาด้วยกับระบบนะคะ e-4ORCE ที่จะเป็นระบบขับสี่แบบอัตโนมัติ ก็คือจะควบคุมนะคะเบรกหน้าหลังนะคะแบบอัตโนมัติแบบอิสระนะคะ ควบคุมเข้าโค้งเสถียรภาพต่างๆนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีมาก วันนี้ถ้าใครที่ดูรีวิวแล้วรีวิวคันนี้ดีมากๆเลย แต่ถ้ายังไม่เคยสัมผัสตัวจริง หรือไม่เคยมาดูรถจริงที่โชว์รูมเลยนะคะ กิ๊กแนะนำเลยว่าให้มาหากิ๊กค่ะ กิ๊กจะพาลูกค้าไปทดลองขับเหมือนลูกค้าที่ส่งมอบในวันนี้นะคะขอเล่ารีวิวลูกค้าก่อนที่จะนำรถไปส่งให้เขาสักนิดหนึ่ง คือลูกค้าเนี่ยท่านนี้ walk ขึ้นมาที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมของกิ๊กเลย ขึ้นมาวันนั้นเนี่ยก่อนที่จะปิดปีใหม่ ขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเนี่ยดูรีวิวมาเยอะมากเลย ศึกษาข้อมูลมาเยอะนะคะ กับคันนี้ เพราะว่าพอรู้ว่าเปิดตัวเนี่ยก็เคยเห็นตามสื่อต่างๆ ฟังมาเยอะมาก แต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสกับตัวจริงเลย ก็เลยขอที่จะทดลองขับด้วยตัวเองนะคะ ลูกค้าเข้ามาก็บอกเลยค่ะว่าไม่รู้เลยเรื่องของระบบ e-power เป็นยังไง ไม่รู้เลยว่า e-4ORCE เนี่ยมันใช้งานตอนไหนบ้าง เพราะว่าปกติพี่ก็ไม่ได้ใช้ระบบขับสี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะเอาไปใช้ในตอนไหนนะคะ เราก็เลยมีการนัดหมายนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดลองขับกัน เราก็มาออกแบบเส้นทางนะคะ ร่วมกับลูกค้านะคะ ว่าจะไปทดสอบที่ไหนที่จะได้สัมผัสถึงสมรรถนะ performance ของไอ้รถคันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้ามากแค่ไหน เราก็ไปขับเลยค่ะบนทางด่วนนะคะ การเข้าโค้งต่างๆนะคะ ลูกค้าก็ได้ตอบโจทย์นะคะ การใช้งานในใจของเขาแล้วว่ากิ๊กพูดความจริงทั้งหมดนะคะ เพราะรถเนี่ยมี performance ที่ดีมาก แล้วก็เป็นรถที่ขับดีเลยนะคะ รุ่นหนึ่งเลยถ้าเขาจะเลือกซื้อสักคันก็ต้องเป็นรุ่นนี้แหละ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเส้นทางของเขาต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเป็นคนที่ขับคาราวานไปขับไปทั่วโลกนะคะ ขับไปจีน ขับไปหลากหลายประเทศ ก็ต้องการมองหารถสักหนึ่งคันนะคะ รถใหม่ของเขาที่ตอบโจทย์การใช้งานในลักษณะไลฟ์สไตล์เขาที่ที่เป็นนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ต้องมีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็รถเนี่ยต้องมีคุณภาพมากๆ เพราะว่าต้องเดินทางทั่วโลกนะคะ ก็เลือกซื้อเป็นคันนี้เลย เพราะคันนี้ถือว่าเป็น global model นะคะ เพราะว่าขายที่ยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น จีน ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าถ้ารถที่สามารถเดินทางไปทั่วโลกได้แล้ว แล้วก็ขนาดนี้ทุกทุกหัวเมืองใหญ่ๆขนาดนี้แล้วแล้วก็นะคะ ถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีมากๆ และมีเป็นรถที่คุณภาพดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็เล็งคันนี้ไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ขึ้นมาที่โชว์รูมมาดูรถจริง หรือว่าสัมผัสการทดลองขับเลย สักครั้งกิ๊กขอแนะนำเลยว่าให้มาหากิ๊กเลยนะคะ มาทดลองขับกันนะคะ เพื่อให้คลายใจนะคะ ข้อสงสัยทุกอย่างของลูกค้า ดูก็ดูมาก็ไม่เท่ากับสัมผัสจริงใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถ X-Trail อยู่นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ สีขาว สีเทา สีดำ หรือใครที่เล็งสีอื่นไว้นะคะ ก็กำลังมาในเร็วๆนี้นะคะ ขอทิ้งท้ายนะคะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครที่เป็นแฟนนิสสันนะคะ ก็มาซื้อคันนี้ไปนะคะ ได้รับส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น บาทนะคะ หรือเป็นลูกค้า X-Trail เดิมนะคะ ก็จะได้แพ็กเกจนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ สิบ ครั้งแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจทดลองขับนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาหากิ๊กมาซื้อรถกับกิ๊กเยอะๆนะคะ แล้วพบกันที่โชว์รูมค่ะ